สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เมิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ก็ออกมาเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องพู้นแหละ ไปขุดน้ำส้างพี่น้อง หรือว่าขุดบ่อแหละเนาะพี่น้อง บ่อน้ำบางบ่อเนาะ เพราะว่าน้ำก๊อกของสาวนุกเพิ่นมันตายแล้วเนาะพี่น้อง มันใช้บ่ได้เนาะ สาวนุกก็สิไปขุดกับน้องชายเนาะพี่น้อง แต่น้องชายของสาวนุกไปก่อนแล้วแหละพี่น้อง ว่าบ่มีน้ำใช้เนาะ มานากะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ว่าเขาขุดวิธีใดเนาะพี่น้อง โอ้ น้องชายของสาวนุกเฮ็ดไปสังกุ่นๆ เนาะพี่น้อง สระน้ำส้าง สระไว้ใช้นี่แหละพี่น้อง โอ้ น้ำได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นน้องชายเนาะพี่น้อง มีหยังหามันฮะ
นี่ขี้ช้อนหลาย
ป้าตะ
ใส่ซะแค่นี้นะ เอาในช้อน
โอ้ย มันก็กุยแล้วเอ้ย มันสิกินได้บ่
โอ้ย ก็ลายมือว่ะ
เนาะ ป้าตะ เห็นเด้ น้ำส้างกับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำออกบ่อเนาะพี่น้องนั่นนี่ ควายสนุกลงแมบ <laughs> ให้น้องชายซา ขุดลงอีก หำขุดมันเลิกอีกบ่ได้บ่ ขุดขี้ดินออกเอ้ยบ่ สระน้ำส้างพี่น้อง น้ำก๊อกสนุกตายแล้วเนาะ เพซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยสระเอาน้ำ ป้า แมงซ้อนพี่น้อง แมงซ้อน <laughs> คิดหน้าตัวหนึ่งก็แมงซ้อนเนาะอันนี้ สิพามาเบิ่งน้องชายสระน้ำส้างพี่น้อง มันออกในไสหำ ออกพุ่นบ่น้ำฮะ แมงซ้อน มีหยังหำหลายๆ หลายๆ นะฮะ หาเบิ่งดูหั่น ขี้เดือนบ่นะ ขี้เดือน โอ้ น้ำส้างเนาะพี่น้อง คันน้ำงามนะพี่น้อง ผมมันออกลุยๆ เนาะ กุ้มหลายได้พี่น้อง นี่ก็กุ้มฮอดพู้น เดือน 3-4 เดือนพุ้นละมันกุ้ม บางทีก็ยังฮอดเดือน 4 พุ้นละพี่น้อง น้ำในนี่เนาะ เพราะว่าสาวนุกก็บ่ฮู้ว่ามันออกมาแต่ไสเนาะพี่น้อง สาวนุกสิพามาเบิ่งอีน้ำส้างตัวนี้เนาะพี่น้อง ขุดน้ำบักบ่อพี่น้อง บ้านสาวนุกสิเอิ้นว่าน้ำส้างเนาะ เพราะว่าน้ำก๊อกตายแล้วพี่น้อง อิ่วบ่ได้เลย จักมันเพอยู่หม่องใดมันเนาะ แปลงก็แปลงบ่ได้ นี่พี่น้อง ถ้าเฮาขุดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ น้ำบ่อนะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง มันเป็นน้ำของบ่อได้พี่น้อง งามๆ นี่เห็นบ่ นี่ งามคือหยังนี่ มันเป็นน้ำใสขาว น้ำออกบ่อ ถ้าขุดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ น้องชายมันก็เลยขุดพี่น้อง ขุดบ่อใหญ่เลยเนาะตัวนี้ เพราะว่าบ่มีน้ำใช้แล้วพี่น้องเอ้ย จำเป็นเลย เฮ็ดได้ น้ำสร้างก็อยู่ก็ตายเนาะ คันสิว่าเมือบ้าน กดน้ำใช้อยู่บ้านก็มีอยู่ดอกพี่น้อง น้ำใช้อยู่บ้าน แต่ก็มันยากลำบากเนาะ สิเอามาแต่บ้านเองมันยาก น้องชายกับน้องไผ่ของสนุกเพิ่นไปนอนนาเนาะ สนุกก็อยู่บ้านกับอีแม่ เพิ่นบ่มีน้ำใช้ เพิ่นก็เลยมาขุดน้ำสร้าง เอาจกขุดอีกบ่ได้บ่หำ เออ เพิ่งให้เอื้อยบอกอย่าเอาควายลง คันขุดเต็มนี่ก็ โอ้ย ซ้ำสิใช้แล้วน้ำพี่น้อง บ่อึดน้ำ ของมันก็ออกบักหลาย ออกตลอดเนาะ น้ำมันนี่ น้ำสร้างก็อยู่ก็ตายกอกกะ เมื่อก่อนสนุกกะกินได้พี่น้องน้ำสร้างอันนี้เนาะ แต่เมื่อก่อนแต่พู้นแต่ข้าวยังน้อยพู้น มีแต่กินน้ำในบ่อไปนี่แหละพี่น้อง เฮาขุดบ่อแล้วก็กินเนาะ ยังบ่มีน้ำก๊อกได้พี่น้อง ยังบ่มีน้ำสร้างบาดกบาดาลเนาะ แต่กี้ สมัยแต่กี้ ยังกินน้ำตักเอาอยู่แบบนี้อยู่ได้ ใกล้สิแล้วพี่น้อง ยังหลายเติบเนาะ บัดน้ำออกเต็มสนุกสิพามาเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง น้องชายเพิ่นรักษา ขี้ต้มเหนียวนะคะ เอาช้อน ช้อนออก สนุกสิให้เบิ่งบ่อน้ำออกเนาะพี่น้อง นี่ มันสิออกในนี่พี่น้อง ไหลตลอดเลยพี่น้อง นี่ นี่ นี่เนาะ แถวนี้ ดิ ไหล จิตจิตจิตออก ไหลเบิดมื้อเบิดคืนเนาะพี่น้อง น้ำออกบ่อ บ้านสนุกสิเอิ้นน้ำออกบ่อ น่าเขียดแต่แอก อันนี้ก็จะเป็นอีแม่เนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาเพิ่งน้องชายคุดน้ำสร้างกับสนุก จ้าให้เด็กพี่น้องน้ำออกแล้วบักลายๆหนึ่ง มันก็แห้งเลยเนาะทำน้ำนี่เนาะผู้พี่น้องมันก็ละลายหนึ่งเนาะฮะ
เดี๋ยวขึ้นทางเดียวเนาะ
แห้งได้พี่น้องเอ้ยน้ำนี่เนาะ ตอนนี้สนุกก็สิลงไปซ่อนขี้ดินสอยกันกับน้องเนาะพี่น้องให้มันแล้วไวๆเนาะ ว่าน้องชายมันเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นเมื่อยพี่น้อง มันก็ปักใหญ่หนึ่งเนาะอันมัน กุดน้ำสั่งก็ได้เขียดพี่น้อง โตแล้วค่ะ เนาะมัน3-4โตแล้วได้พี่น้องเอ้ยอยู่ในน้ำสั่งเนาะ ตอนนี้สนุกสิลงไปซ่อนขี้ดินสอยน้องเนาะพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาซ่อนขี้ดินสอยน้องกับพี่น้อง อย่าไปครับ เอาขึ้นไปก่อน
เอาผูก
จมเหนียวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ พุดน้ำสั่งพี่น้องน้ำสั่งตายแล้ว เหนียวเลยทีเดียว โอ้ซ่อนก็เหียนไปเลย ซ่อนจนบ่ไป ข้าน้ำสร้างซอยเด้อ ตอนนี้ก็ขุดบ่อแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องผู้ บ่อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เนาะแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บันน้ำเต็มสนุกสิพามาเบิ่งเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกสิกอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งแรงแห่งใจให้สนุกกันเด้อเนาะได้สั่งคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะเพื่อนมันสนุกก็สิไปล้างน้ำเนาะพี่น้องบัดนี้ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีสวัสดี